ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง san หลงเน็ตกันอีกแล้วนะครับ เรามาเจอกันทุกทีเราก็มีความรู้ดีๆ สาระดีๆ มาฝากกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ มาตามคำขอเลย มีท่านผู้ชม ถามมานะครับ วันนี้ว่าเวลาดูทีวีแล้วจะเด้งเป็นหน้าโฆษณาหน้าหุ่นยนต์ตัวนี้เลย หน้านี้เลยอ่าจะแก้ยังไงถ้าใช้ทีวี haier อยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาสอนวิธีแก้ไขนะครับ ว่าจะปรับค่าหน้าร้าน แต่งค่าหน้าร้านให้เป็นค่าใช้งานในบ้านนะครับ อ่าตั้งค่าใช้งานในบ้านต้องทำยังไง เดี๋ยวก่อนไปชมกันนะครับ เดี๋ยวยังไงฝาก กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องด้วย ยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ อันนี้นะครับขั้นแรกนะครับ เราก็อยู่ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหน้าหลักหน้าแรกนะครับ เราก็เลื่อนไปที่ ปุ่มตั้งค่าที่อยู่ข้างบนนะครับอ่าปุ่มตั้งค่าที่อยู่ข้างบน แล้วเราก็กดตกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ กดตกลงไปหนึ่งครั้ง แล้วเราก็เลื่อนนะครับ จะมีเมแถบเมนูขึ้น เราเลื่อนลงมาที่อ่าตรงนี้ค่ากำหนดอุปกรณ์นะครับ กดตกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ที่ค่ากำหนดอุปกรณ์ แล้วเราก็เลื่อนหานะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จะ เจอโหมดใช้งานหน้าร้าน เราก็คลิกเข้าไปเลย แล้วเราก็กดเลือกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้มันเปิดอยู่ เราไปเลือกปิดได้เลยนะครับ ค่าใช้งานใน อ่ามันก็จะกลายเป็นค่าใช้งานในบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เป็นค่าหน้าร้าน ถ้าเราติด อ่าตัวนี้อยู่ก็แก้ไขตรงนี้เองง่าย ๆนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ ยังไงใครทำไม่ได้หรือติดขัดปัญหาอะไร ก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ หรือว่าสอบถามกันได้นะครับ ถ้าทำคลิปไหนได้เดี๋ยวจะทำเพิ่มให้อีก ยังไงก็ฝากช่องกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ